สวัสดีเพื่อนๆนะคะ red rose tarot นะคะ วันนี้เราจะมาเล่น pick a card กันนะคะ โดย topic ของเราจะเป็นในเรื่องของการแอบมองนะคะ หรือเป็นในเรื่องของเสน่ห์นั่นเองนะคะว่าเสน่ห์อะไรของเราที่ทำให้เขาคนนั้นนะคะ แอบมองเรานั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คกันนะว่าเรามีบุคลิกประมาณไหนหรือในสายตาเขาเนี่ยเขาชอบมองอะไรในตัวเรานั่นเองนะคะ ซึ่งคลิปนี้นะคะก็จะเป็นคนโสด คนมีคู่อกหักหรืออะไรแบบนี้นะคะ สามารถเล่นได้นะกับทุกๆคนเลยนะคะ แต่ว่าการเล่นจะเป็นแบบ general reading ดังนั้นอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ เพราะในคลิปนี้จะเป็นพลังงานโดยรวมนั่นเองนะคะ เพราะปกติถ้าเป็นการดูดวงส่วนตัวเนาะมันจะต้องมีวันเดือนปีเกิดมีรูปภาพมีชื่อนามสกุลนะคะ เพราะฉะนั้นไพ่เนี่ยบางครั้งก็ตรงบ้างไม่ตรงบ้างบางครั้งเป็น vice versa สามารถสลับกันได้ก็ไม่ต้องซีเรียสเนาะแต่ถ้าเพื่อนๆอยากดูที่มันเป็นเหตุการณ์ของเราจริงๆกับคนรักของเราหรือคนที่เราชอบแนะนำว่าเป็นการดูดวงส่วนตัวนะคะมันจะมีความเฉพาะเจาะจงมากกว่าว่าเป็นดวงของเราเองจริงๆนะดังนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะดูดวงส่วนตัวกับนี้สามารถ add ไลน์นะคะที่ @redrosetarot ได้สามารถเข้าไปดูรายละเอียดก่อนตัดสินใจที่จะดูดวงก็ได้เช่นกันนะคะโอเคแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มดูกันนะคะกองไพ่มีทั้งหมด3กองด้วยกันนะคะกองที่1กองที่2และกองที่3นั่นเองนะคะก็เพื่อนๆใช้สมาธิในการเลือกนะรู้สึกกองไหนดึงดูดมากที่สุดนะคะก็เลือกกองนั้นได้เลยนะและถ้าเกิดว่าเพื่อนๆใช้ระยะเวลานานนะคะสามารถกดหยุดคลิปก่อนได้นะแล้วก็ค่อยข้ามไปฟังคำทำนายแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะไปพร้อมกันเดี๋ยวminkจะให้เวลา5วินาทีนะคะในการเลือกกองไพ่เนาะแล้วก็minkฝากเพื่อนๆที่น่ารักนะคะช่วยทำ time stamp ให้ด้วยแล้วก็เพื่อนที่เข้ามาที่หลังอย่าลืมกดหัวใจนะหรือเข้าไปขอบคุณเขานิดนึงนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ สำหรับคนที่เลือก pick a card กองที่1นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเสน่ห์อะไรนะคะที่ทำให้เขาเนี่ยแอบมองคุณนะคะแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะคะว่าด้วยสถานการณ์ณตอนนี้ที่คุณเปิดคลิปนะแต่ละคนนะคะมองว่าอีกฝ่ายเนี่ยเป็นคนแบบไหนนะออกนะว่าเป็นนิสัยแบบไหนนั่นเองนะคะเดี๋ยวขอเริ่มจากเขาก่อนละกันนะคะว่าเขาเนี่ยมองว่าเราเป็นคนแบบไหนคะเขามองว่าเราเป็นคนแบบไหนคะคนที่เลือก pick a card กองที่1เป็น King of Wands แบบหัวกลับค่ะ Nine of Cups ค่ะแล้วก็ Eight of Pentacles แล้วก็เป็น Three of Swords ค่ะแบบหัวกลับในส่วนภาพลักษณ์นะคะที่เขามองเรานะเขามองว่าเหมือนเป็นคนที่แบบนุ่มนิ่มแบบนั้นก็ได้นะเป็น feel ที่แบบดูอ่อนแอต้องการการปกป้องการดูแลการเอาใจใส่ คุณอาจจะเหมือนกับไม่เก่งในเรื่องของการเดินทางหรือการพูดหรืออะไรก็ตามนะคะ ออกแนวว่าจะต้องให้แบบคนคอยดูแลคอย support อะไรประมาณนี้นะคะ อีกทั้งอาจจะเป็น feel ที่แบบว่าคุณอาจจะแบบเป็นคนที่แบบดูน่าแกล้งอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ คือถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตบางทีอะในกลุ่มเพื่อนอย่างเงี้ย ถ้ามีใครคนหนึ่งที่แบบดูแบบ friendly มากๆน่ารักมากๆเพื่อนก็ชอบแหย่ชอบแกล้งแบบนั้นก็ได้นะคะ เขาก็เลยมองว่าตัวคุณเป็น feel ของการที่แบบว่าดูมีความที่แบบจะต้องปกป้องนะ ดูเป็นคนที่แบบว่าอ่อนไหวนะ ดูเป็นคนที่แบบว่าอ่อนแออะไรประมาณนี้นะคะ แต่คุณก็เป็นคนที่น่ารักนะ คือเหมือนกับมีความสุขง่ายนะคะ ออกแนวว่าจับคุณไปอยู่ตรงไหนเนี่ย คุณก็สามารถที่จะปรับตัวเข้ากับตรงนั้นได้ แล้วก็พยายามที่จะมีความสุขกับสิ่งที่ได้เจอกับสิ่งที่ได้รับนะคะ อีกทางเขาก็มองว่าตัวคุณเป็นคนที่ใจดีด้วยนะคะ คือเวลาที่คุณมีนะคะ คือทั้งสองใบเนี้ยออกแนวว่าเป็นคนที่ใจดี เวลาเรามีอะไรนะ ก็ชอบที่จะแบ่งปันคนอื่นนะคะ ดังนั้นมินเลยมองว่าถ้าเกิดเวลาตัวคุณไปเที่ยวไหนนะคะ หรือว่าไปซื้ออะไรมาก็มักจะมีของติดไม้ติดมือนะคะ กลับมาฝากคนใกล้ตัว กลับมาฝากเพื่อนหรือคนรักคนรอบข้างอะไรแบบนี้นะ แต่เขามองว่าตัวคุณเองนะคะ จะมีในเรื่องของความเสียใจนะ แล้วก็ค่อนข้างจะฝังใจ คือเหมือนกับถ้าเกิดใครมาทำอะไรให้คุณไม่ดีนะ รู้สึกแย่มากๆ คุณก็อาจจะมีการเหมือนกับผูกใจเจ็บในระดับหนึ่งว่าคนนี้เคยทำร้ายฉัน เคยทำให้ฉันรู้สึกไม่ดีนะ อะไรแบบนี้นะคะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะว่าแล้วในมุมที่เรามองเขานะคะ ในมุมที่เรามองเขานะคะ เป็นยังไงบ้าง เป็น Queen of Cup ค่ะ แบบหัวกลับเป็น Strength แล้วก็ Three of Cup ค่ะ เป็น King of Pentacles นะคะ ในมุมมองของเราที่มองเขานะ mink รู้สึกว่าเหมือนเราจะมองว่าเขาเป็นคนที่แบบเก่ง แล้วก็เป็นคนที่พึ่งพาอาศัยได้นะคะ อีกทั้งเป็นคนที่มีเสน่ห์มากด้วย แล้วก็อาจจะออก feel ว่าเป็นการใช้เสน่ห์เหมือนบริหารเสน่ห์เพื่อให้ได้อะไรบางอย่างมา เช่น สมมุตินะ ถ้าเกิดเขาเนี่ยอาจจะเรียนอยู่หรือทำงานอยู่ แล้วถ้าเกิดต้องการให้คนมาช่วยเหลือมา support ช่วยติวหนังสือ ช่วยเอาแบบชีตสรุปการเรียนมาให้หรือทำงานคือต้องการให้คนมาช่วยติดต่อประสานงานอะไรให้ เขาอาจจะเป็น feel ของการใช้เสน่ห์ของตัวเองนะคะ เพื่อเหมือนกับให้บรรลุเป้าหมาย อาจจะเป็นคนที่หน้าตาดี เป็นคนคารมดีพูดเก่งแบบนั้นก็ได้นะคะ ก็คือเป็น feel ที่แบบว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์คนนึง แล้วก็ดูเป็นคนที่แข็งแรงด้วยนะคะ เป็นคนที่ปกป้องคนอื่นได้นะ มี feel ของการที่แบบมีความเป็นผู้นำสูงนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีเหตุผล มีความคิด มีตรรกะได้ดี เป็นคนที่รักเพื่อนนะคะ แล้วก็มีความ friendly แหละ คือเจอใครก็ค่อนข้างที่จะให้ความเป็นกันเองนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานไม่ต้องห่วงเลยนะ เป็นคนที่เก่งมากในเรื่องของการจัดการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการจัดการในเรื่องของการงานนะคะ หรือการเงินนะ เพราะว่ามันมีไพ่ที่เป็น King of Pentacles ขึ้นมานะคะ แต่ว่า Feel ของเขาเนี่ยมันอาจจะเหมือนกับบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดเขาทำงานอาจจะดูเป็นคนแบบแข็งๆนิดนึงอะไรแบบนี้นะคะอาจจะไม่ได้มี moment ที่แบบโรแมนติกน่ารักมากสักเท่าไหร่นะคะโอเคคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเนาะตาม topic ของเรานะคะว่าอะไรนะคะเสน่ห์อะไรนะที่ทำให้เขาน่ะแอบมองคุณนะคะเสน่ห์ของคุณตรงไหนคะที่ทำให้เขาเนี่ยแอบมองคุณ เป็น Nine of Swords ค่ะ Four of Cups ค่ะ Four of Pentacles แล้วก็เป็น Seven of Pentacles ค่ะคราวนี้นะคะในส่วนมุมมองนะคะที่ว่าเอ้ยเขามองว่าแบบนี้คือน่ารักดีแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าอยากมองบ่อยๆนะคะอาจจะเหมือนกับตัวคุณเป็นคนที่เหมือนมี activity ตลอดเวลาหรือเป็นคนที่แบบยุกยิกยุกยิกอยู่ตลอดเวลาแบบนั้นก็ได้คือเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะอาจจะเป็นเรื่องอารมณ์ก็ได้นะอาจจะแบบ hurt อยู่แบบเครียดๆสักพักก็อาจจะหัวเราะอะไรแบบนี้นะคะคือดูเป็นคนที่ไม่น่าเบื่อนะมีการอาจจะแบบอารมณ์เปลี่ยนก็ได้หรือบางครั้งก็คือเป็นคนที่เหมือนหาอะไรทำอยู่ตลอดเวลานะคะแต่ในขณะเดียวกันบางครั้งคุณก็อาจจะดูเป็นคนแบบเม่อเม่อมึนๆแบบนั้นก็ได้นะออกแนวว่าเอาโอเคเขาคุยงานคุยอะไรกันไปถึงไหนคุณก็ยังแบบฮะอะไรนะแบบยังงงยังไม่เข้าใจเขาก็อาจจะมองว่ามันเป็นมุมที่แบบมันมีความน่ารักอยู่ตรงนั้นก็ได้นะคะแล้วเขาก็มองว่าตัวคุณเป็นคนที่ค่อนข้างโปรเทคตัวเองในระดับหนึ่งนะอาจจะเป็นในเรื่องของคำพูดการวางตัวต่างๆก็ได้เหมือนเป็นคนที่ดูแลตัวเองดีนะคะว่าอะไรควรอะไรไม่ควรคือค่อนข้างที่จะยึดในเรื่องของหลักประเพณีความถูกต้องคือเป็นคนหัวโบราณในระดับหนึ่งแหละนะคะอาจจะเป็นในเรื่องของการวางตัวเป็นสัดส่วนใหญ่นะแล้วเขาก็อาจจะรู้สึกชอบมองในตอนที่คุณชอบบ่นพึมพำอะไรกับตัวเองแบบนั้นก็ได้นะคะเช่นเอ๊ะฉันแบบว่าทำอันนี้ถูกหรือเปล่านะฉันอันนี้แบบดีหรือเปล่าฉันตัดสินใจถูกหรือเปล่านะคะอาจจะเป็นฟีลของการแบบว่ามึนๆอื่นๆเบอร์แล้วก็ยุกยิกยุกยิกตลอดเวลาอะไรแบบนี้ก็ได้ทำให้เขาเลยรู้สึกว่าเขาต้องคอยมองคุณอยู่ตลอดนะคะก็รู้สึกว่าเป็น moment ที่น่ารักดีนั่นเองเนาะโอเคเรียบร้อยนะคะสำหรับคนที่เลือก pick a card นะคะกองที่1นั่นเองเนาะแต่ว่าเดี๋ยวเราขอมาดูเพิ่มนิดนึงของคนที่เข้ามาดูในคลิปนี้หรือว่าคนที่คุณอาจจะไปเกี่ยวข้องนะคะว่าเขามีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์นะในราศีอะไรได้บ้างนะคะเขามีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์นะคะราศีอะไรได้บ้าง แต่ว่าจริงๆอาจจะเป็นของใครก็ได้นะคะถ้าเกิดเพื่อนๆฟังแล้วรู้สึกตรงนะก็อาจจะเป็นเรื่องราวของเพื่อนๆนี่แหละแต่ว่านี้ดูเป็นพลังงานโดยรวมนะว่าคนส่วนใหญ่ที่เข้ามาจะมีพลังงานประมาณไหนนะคะอย่างแรกเลยเป็นชาวธาตุลมนะคะเมถุนตุลแล้วก็กุมนะคะแล้วก็ราศีตุลนะซ้ำแล้วก็เป็นราศีกันนั่นเองนะคะโอเคเรียบร้อยนะคะสำหรับคนที่เลือก pick a card กองที่1ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากที่จะเล่น pick a card เพิ่มสามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมใน playlist ได้ที่ชื่อว่า pick a card นะคะก็จะมีอีกหลายๆคลิปเลยนะซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นในเรื่องราวของความรักนั่นเองนะคะและถ้าเพื่อนๆอยากดูดวงส่วนตัวกับ mink สามารถ add ไลน์นะคะที่ @redrosetarot ได้เนอะแล้วก็ mink ฝากเพื่อนๆหลังจากที่ดูคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ mink ในการออกคลิปใหม่ๆด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันในคลิปอื่นเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือก pick a card กองที่2นะคะเรามาดูกันนะคะ ตาม topic ของเราเนาะว่าเสน่ห์อะไรนะคะที่ทำให้เขาเนี่ยต้องคอยแอบมองเราอยู่เรื่อยๆคอยแอบมองเราอยู่ตลอดนะคะแต่ก่อนอื่นขอดูในส่วนของมุมมองแต่ละคนก่อนเนาะเดี๋ยวเริ่มจากของเขาก่อนละกันนะคะว่าเขาเนี่ยมองว่าเราเป็นคนยังไงนะคะเขามองว่าเราเป็นคนยังไงคะสำหรับคนที่เลือก pick a card กองที่2เป็น The Hierophant หัวกลับนะคะแล้วก็ Ten of Wands นะคะแบบหัวกลับ Justice นะคะแล้วก็เป็น Five of Pentacles นะคะเขาขยาย Five of Pentacles หัวกลับหมายถึงอะไรคะ เป็น Ten of Cups นะคะคราวนี้ในภาพที่เขามองนะว่าเราเป็นคนยังไงนะคะด้วยความที่มันมี The Hierophant หัวกลับนะคะ mink เลยมองว่าเขามองว่าคุณดูเป็นคนที่แบบ tricky อ่ะดูเป็นคนที่แบบเหมือนกับมีเล่ห์เหลี่ยมเยอะเป็นนักวางแผนอะไรแบบเนี้ยหรือออก feel แบบเป็นคนที่เจ้าเล่ห์ทำอะไรตุกติกแบบนั้นก็ได้นะคะซึ่งจริงๆอ่ะ mink ก็เห็นบ่อยนะแต่จะเป็น feel สมมติแบบเป็นเพื่อน mink แบบเนี้ยออกแนวว่าเช่นนะคะใช้เงินแก้ปัญหาเช่นสมมติว่าถ้าเกิดว่าเราทำแบบนี้นะเราจะต้องใช้เวลานานเราจะเหนื่อยนะเราเสียเวลานะเพิ่มเงินจ่ายเงินนะคะแก้ไขปัญหานะเร็วจบนะคะได้ผลตามที่ต้องการนะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะเป็นที่จะต้องเหมือนไปโกงอะไรใครนะแต่ดูเป็นคนที่แบบว่ามีเหมือนกับทริกกี้หรือเป็นคนที่มีไหวพริบอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็เป็นคนที่ทำอะไรให้เขาเนี่ยอึ้งอยู่เสมอนะคะมันทำให้เขาช็อกแล้วก็ตกใจได้ตลอดเลยนะซึ่งมันเป็นได้ทั้งที่แบบเป็นเรื่องดีก็ได้เรื่องไม่ดีก็ได้แต่ว่าเป็นสิ่งที่เขาอ่ะอาจจะแบบไม่คิดเลยว่าเฮ้ยคุณจะทำงี้จริงหรอคุณคิดแบบนี้จริงหรอนะคะซึ่งเขาก็มองว่าในขณะที่ตัวคุณน่ะดูเป็นคนที่เหมือนกับว่าแบบเป็นคนที่เหมือนกับมีเล่ห์เหลี่ยมนะแต่ว่ารักความยุติธรรมนะคะ หรือจะเป็น feel แบบ คุณอาจจะมีการ tricky แต่ไม่ได้จะโกงคนอื่นด้วยนะแล้วก็ใครก็มาโกงคุณไม่ได้ด้วยนะคุณไม่ชอบคุณชอบอะไรที่มันมีความเท่าเทียมนะคะมันมีความยุติธรรมนะหรือบางครั้งก็คือทุกอย่างเนี่ยมันจะต้องเป็นไปตามระบบระเบียบหรือกฎบังคับหรือข้อตกลงแบบนั้นก็ได้นะคะและในอีกสิ่งหนึ่งที่เขามองนะเขามองว่าดูเป็นคนที่เหมือนกับไม่ค่อยมั่นใจอ่ะอาจจะเป็น feel ในเรื่องของความรักหรือความสัมพันธ์แบบนั้นได้ด้วยนะคะคือออกแนวว่ารู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอไม่มีค่าพอนะคะอาจจะเหมือนกับเอ้ยเราอาจจะไม่ดีพอที่จะมีคนรักเราอาจจะเหมือนกับไม่มีใครมาสนใจหรอกหรืออะไรแบบนี้ก็ได้นะคะนี่ก็เป็นสถานการณ์โดยรวมนะที่เขามองเรานะมีความ tricky นะคะแต่รักความยุติธรรมนะเราก็มีความเหมือนออก feel ว่าไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองสักเท่าไหร่นะคะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าแล้วในภาพที่เรามองเขาบ้างค่ะภาพที่เรามองเขานะว่าเป็นยังไง เป็น Queen of Wands ค่ะ เป็น The Star ค่ะ Two of Wands ค่ะ แล้วก็เป็น The World ค่ะ คราวนี้ในส่วนที่เรามองเขานะคะ mink มองว่าค่อนข้างมีภาพลักษณ์ที่ดีนะในสายตาเราในระดับหนึ่งเลยนะคะ คือเป็นคนที่ทำงานหนักนะ เป็นคนที่ทำงานเก่ง แล้วก็จริงจังในเรื่องของการงานหรือการเรียนมากๆนะคะ มีความอดทนสูง มีในเรื่องของการอดกลั้น การรอคอยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเป็นคนที่ถือว่าก็ใจเย็นในระดับหนึ่งนะคะอีกทั้งเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นใครอยู่ใกล้ๆก็จะมีเหมือนกับว่าได้รับการ healing จากคนคนนี้ได้ด้วยนะคะ เพราะว่าเขารู้สึกเป็นคนน่ารัก เป็นคนที่พูดอะไรในแง่ดี แล้วก็มองอะไรในรูปแบบของการแบบเป็น positive thinking นั่นเองเนาะ แล้วสิ่งที่มองนะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างจะตามกระแสนิยมนะ อาจจะแบบคนคนนี้เป็นชาวต่างชาติได้ ทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศได้ คืออาจจะรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่เหมือนกับเป็นคนรอบรู้ว่าเป็นคนที่มีความรู้กว้างนะคะ อีกทั้งเป็นคนที่พร้อมที่จะเปิดรับอะไรใหม่ๆอยู่ตลอดเวลานะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาอาจจะเก่งในเรื่องของการท่องเที่ยว การเดินทางนะคะ แล้วก็เทคโนโลยีหรือแฟชั่นอะไรที่เหมือนมันเป็นกระแสเป็นอะไรที่นิยมอ่ะ เขาค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญในเรื่องนั้นนะคะ โอเค คราวนี้เดี๋ยวเรามาต่อตาม topic ของเรานะคะว่า ในความรู้สึกของเขานะคะ เสน่ห์อะไรนะที่ทำให้เขาต้องคอยแอบมองคุณอยู่ตลอดเวลานะคะ เสน่ห์อะไรที่ทำให้เขาเนี่ยต้องคอยแอบมองคุณอยู่ตลอดเวลา เป็น Eight of Wands หัวกลับค่ะ The Emperor ค่ะ Knight of Cups ค่ะ แล้วก็เป็น Knight of Pentacles นะคะ ขอขยาย The Emperor นิดนึงค่ะ หมายถึงอะไร เป็น Page of Cups นะคะ คราวนี้ในส่วนที่ว่าทำไมเขาถึงแบบว่าชอบมองเราหรือต้องคอยแอบมองเรานะคะ อย่างแรกminkมองว่าตัวคุณอาจจะมี feel ของการนิ่งนะคะ คือนิ่งมาก ช้ามากนะคะ แล้วด้วยอาการที่นิ่งของคุณน่ะ มันทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่รู้ว่าคุณน่ะคิดอะไรอยู่นะคะ เดาใจไม่ออกนะ แล้วก็อาจจะแบบดูสีหน้าก็ไม่ออก เดาใจก็ไม่ออก แต่ด้วยบุคลิกของเราในสายตาเขารู้สึกว่าเราเป็นคนที่ทำอะไรให้เขาแบบช็อกได้ตลอดอะไรแบบนี้ หรือบางครั้งก็แบบตุกติกทิกกี้อ่ะ เขาก็เลยมองว่าการนิ่งเงียบของคุณตรงนี้มันมีนัยยะอะไรไหม มันไม่โอเคหรือเปล่า หรือคุณกำลังวางแผนอะไรหรือเปล่า ทำอะไรไม่ดีหรือเปล่าแบบนั้นก็ได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย การที่เขาชอบแอบมองคุณหรือคอยมองคุณอาจจะสงสัย เพราะว่าเดาใจไม่ออกมากกว่านะว่าตอนนี้คุณจะทำอะไรหรือคิดอะไรอยู่นั่นเองนะคะ โอเคเรียบร้อยสำหรับคนที่เลือก pick a card กองที่2นั่นเองนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวminkขอเปิดนะคะ คนที่มีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์นะที่อาจจะเกี่ยวข้องในเรื่องนี้อาจจะเป็นคุณหรือเขาก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆฟังมาเนี่ยจนจบคลิปแล้วรู้สึกว่าตรงนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างใกล้เคียงกับของเพื่อนๆนะคะ แต่เดี๋ยวดูว่าพลังงานนะของคนที่เข้ามาดูมากๆเนี่ยจะเป็นราศีหรือลัคนาอะไรได้บ้างนะคะ เป็นราศีธนูค่ะ เป็นกรกฎพิจิกมีนค่ะ แล้วก็ราศีพฤษภนั่นเองนะคะ ก็เรียบร้อยสำหรับคนที่เลือก pick a card กองที่ 2 นะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะเล่น pick a card เพิ่มสามารถเข้าไปดูใน playlist นะคะ ในช่องของ mink ได้เลยเนาะ เพราะว่าในนั้นเนี่ยมันจะมี playlist ที่ชื่อว่า pick a card ในนั้นจะมีคลิปเยอะมากโดยเฉพาะในเรื่องของความรักนะคะ ก็สามารถเข้าไปเล่นเพิ่มเติมนะคะ ในนั้นได้เลยเนาะแล้วก็ถ้าเกิดอยากดูดวงส่วนตัวกับ mink สามารถ add ไลน์นะคะที่ @redrosetarot ได้นะ ก็จะเป็นดวงของเราโดยเฉพาะใช้วันเดือนปีเกิดของเรานั่นเองนะคะ แล้ว mink ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ mink ในการออกคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยเนาะแล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือก pick a card กองที่ 3 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันตาม topic ของเรานะคะว่าเสน่ห์อะไรที่ทำให้เขาเนี่ยต้องคอยแอบมองเราอยู่ตลอดนั่นเองนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูในมุมมองก่อนนะว่าแต่ละคนน่ะมองว่าอีกฝั่งนะคะเป็นคนยังไงแต่ว่าไพ่สามารถเป็น vice versa ได้ด้วยก็เดี๋ยว mink จะเปิดทั้งสองฝั่งให้แล้วกันเนาะเดี๋ยวขอเริ่มจากในส่วนเขาก่อนละกันนะคะ เขามองว่าเราเนี่ยเป็นคนยังไงคะคนที่เลือก pick a card กองที่ 3 นะ คนที่คุณไปรู้สึกดีด้วยหรือคนที่คุณกำลังนึกถึงตอนนี้ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนยังไงคะ อย่างแรกเลยนะคะ เขามองว่าตัวคุณนะคะเป็นคนเนี้ยบนะคะ เป็นคนเนี้ยบ เป็นคนเจ้าระเบียบนะคะ ออกแนวว่าเป็นคนแบบมีความจู้จี้จุกจิกแบบนั้นก็ได้นะคะ อีกทั้งอาจจะออก feel แบบเป็นคนที่แบบต้องการความเป๊ะแล้วก็รักสะอาดนะคะ mink เลยมองว่าเขาอาจจะรู้สึกว่าตัวคุณมีความแบบเป็น perfectionist ในระดับหนึ่งนะคะ ดังนั้นเนี่ยอะไรอะไรก็ตามที่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับตัวคุณมันจะต้องมีในเรื่องความเรียบร้อย ความสะอาดสะอ้านอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ ดังนั้นถ้าเป็นในเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็จะเป็นคนแบบคิดนานกว่าจะตัดสินใจได้กว่าจะเลือกได้ก็จะแบบพินิจพิจารณาอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ อีกทั้งเขายังมองว่าคุณนะคะเป็นคนที่เก่งนะในเรื่องของหน้าที่การงานเป็นคนที่กล้าคิดกล้าเริ่มกล้าตัดสินใจนะคะ อีกทั้งเนี่ยตัวคุณอาจจะค่อนข้างมีชื่อเสียงนะในสายการงานที่คุณทำนะคะ คือเขาค่อนข้างจะมองว่าคุณเป็นคนที่แบบถือว่า popular ในระดับหนึ่งละกันนะคะ แล้วก็เป็นคนที่รักพวกพ้องนะคะ ชอบความมั่นคงนะ แล้วก็รักครอบครัวนะคะ อีกทั้งยังเป็นคนเก่งนะ เก่งในที่นี้คือหมายถึงว่าต่อให้คุณน่ะต้องไปจัดการอะไรสักอย่างจะเป็นการงานการเรียนหรืออะไรก็ตามที่ตัวเองไม่เคยทำคุณก็จะสามารถจัดการมันได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนลักษณะนี้จะเจอว่าบางทีเรียนจบมาอย่างนึงแล้วก็มักจะไปทำงานอีกอย่างนึงนะคะ คือเหมือนกับไปเรียนรู้ใหม่มันไม่ใช่เรื่องที่แบบจะลำบากนะสำหรับคุณนั่นเองนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เขามองมานะคะ อีกทั้งก็มองว่าเป็นคนที่พูดเก่งนะคะ เจรจาเก่งต่อรองเก่งอะไรแบบนี้ด้วยเนาะ คราวนี้เรามาดูในส่วนของที่เรามองเขาบ้างนะคะ เรามองนะคะว่าเขาเนี่ยเป็นคนยังไงนะคะ เรามองว่าเขาเป็นคนยังไงคะ เป็น Page of Pentacles ค่ะ Three of Pentacles ค่ะ Chariot หัวกลับค่ะ แล้วก็เป็น Ten of Pentacles แบบหัวกลับค่ะ คราวนี้ในส่วนที่เรามองเขานะคะที่เห็นชัดๆเลย จะมีในเรื่องของความมีอีโก้นะคะ ออกแนวว่ามีความ proud ในตัวเอง มีความอีโก้ มีความมั่นใจในตัวเองสูงมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยจะพ่วงมากับการที่ดูเขาเป็นคนที่จะไม่ค่อยเปิดรับ หรือบางครั้งก็ดูไม่ค่อยจะรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นสักเท่าไหร่นั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีในเรื่องของความแบบบุกลุยอะไรแบบนี้ด้วยนะ เป็นคนทะเยอทะยานนะคะ เป็นคนที่ไม่ชอบยอมแพ้นะคะ คือทำอะไรก็จะมีความจริงจังนะ ส่วนในเรื่องของอีโก้คือส่วนหนึ่งมันเหมือนกับเขามองว่าเขาทำอะไรเนี่ยมันมีความถูกต้องมันมีความเหมาะสมนะคะ เพราะเขาใช้เหตุผลในการคิดแล้วก็การตัดสินใจ ดังนั้นเวลาเกิดปัญหาอะไรขึ้นมา เขาก็เลยมองว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เขาผิดอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าเขาเองเนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นคนที่เป็นที่พึ่งได้ในระดับหนึ่งนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่พูดเก่งนะคะ เป็นที่ปรึกษาอะไรแบบนี้ด้วยนะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเหมือนใครมีปัญหาแล้วไปปรึกษาเขา เขาก็จะให้คำปรึกษาที่ดีนั่นเองนะคะ เพียงแต่ว่าเขาจะค่อนข้างมีความมั่นใจหรือมีความพราวในตัวเองค่อนข้างเยอะนะคะคราวนี้เรามาดูกันนะคะว่าเสน่ห์อะไรที่ทำให้เขาเนี่ยชอบมองคุณนะคะ เสน่ห์อะไรที่ทำให้เขาชอบมองคุณค่ะ เป็น Wheel of Fortune ค่ะ Empress ค่ะ Eight of Swords ค่ะ แล้วก็เป็น Queen of Pentacles คือในสายตาเขามองว่าเขามองว่าคุณคือแบบโอเคมากๆเลยนะ ตั้งแต่ตอนแรกนะคะ ก็มาบอกโหเก่งนะแบบมีความแบบแบบ perfect อ่ะ มีความ perfect ในระดับหนึ่งนะคะ คราวนี้ถ้าถามว่าเพราะอะไร ถ้าเกิดจะให้ตอบแบบง่ายๆ เหมือนกับปั้นทุบดินอะอารมณ์เหมือนกับ คุณสวยแล้วรวยมาก คุณหล่อแล้วรวยมากอะไรประมาณนี้นะคะ คือออกแนวเป็นคนที่ค่อนข้างจะ perfect สำหรับเขานะ เป็นแบบคนที่ดูดี หน้าตาดี บุคลิกดี งานก็ดีนะคะ คือแบบความคิด mindset นะคะ ทัศนคติต่างๆ ก็ถือว่าดีนะคะ เหมือนแบบดูมีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ กล้าคิด กล้าทำ กล้าเริ่มมีความจริงจังนะคะ เหมือนทำอะไรแล้วเป็นคนที่ค่อนข้างจะลุยอะไรแบบนี้นะ อีกครั้งนะคะ เขารู้สึกว่าตัวคุณอาจจะเหมือนกับมีในเรื่องของภาพลักษณ์ที่ดูแบบมีความเจ้าชู้อะไรแบบนี้ด้วยนะ อาจจะดูแบบเป็นคนที่แบบชอบหยอดชอบหวานอะไรแบบนี้ อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เขาเหมือนคอยรู้สึกแบบมองคุณนะคะ อาจจะถูกสเปคก็ได้นะ เพราะว่าเหมือนคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะ perfect สำหรับเขา อีกทั้งยังมีเสน่ห์ในเรื่องของการที่แบบดูเหมือนแบบเป็นคนเจ้าชู้เจ้าชู้นิดๆด้วยนะคะ โอเคเรียบร้อยนะคะสำหรับคนที่เลือก pick a card กองที่ 3 นะ ก็เดี๋ยวเราขอดูเพิ่มนะคะว่าคนที่เข้ามาดูนะคะจะมีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์นะคะ ในราศีไหนได้บ้างนะคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆดูมาจนจบคลิปนะ ตรงนี้ก็น่าจะค่อนข้างตรงในระดับหนึ่งแหละ ก็อาจจะมีพลังงานของเพื่อนๆอยู่นะคะ แต่เดี๋ยวเรามาดูว่าพลังงานโดยรวมนะคะ อาจจะเป็นของเราหรือเขาก็ได้นะคะว่า จะมีลัคนาหรือราศีอะไรได้บ้าง ราศีกันย์ค่ะ กรกฎ พิจิก มีนค่ะ แล้วสุดท้ายก็เป็นเมษสิงห์ธนูนะคะ โอ้ค่อนข้างเยอะนะ ก็คือกันราศีกันย์นะคะ กรกฎ พิจิก มีน เมษสิงห์ธนูนะคะ โอเค เรียบร้อยสำหรับคนที่เลือก pick a card กองที่ 3 ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะเล่นเพิ่มเติมอีกนะคะ ยังมีคลิปอื่นๆอีกมากมายนะใน playlist นะคะที่ชื่อว่า pick a card สามารถเข้าไปเล่นได้ในช่วงว่างนะจ๊ะ แล้วก็ mink ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับ mink เพื่อเป็นกำลังใจนะคะในการออกคลิปใหม่ๆ หรือถ้าเกิดอยากดูดวงส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์นะคะที่ @redrosetarot ได้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ